วันนี้พามาดู รถ CSR นะครับ สตาร์ทเครื่องยนต์ อันนี้มันเป็นระบบอัตโนมัตินะฮะ คือเรา กดสตาร์ทแล้วก็ รอให้เครื่องยนต์มันทำงานเองอัตโนมัตินะฮะ เรามารอดูกัน มาแล้วนะฮะ ตอนนี้เครื่องยนต์สตาร์ทติดแล้วนะฮะ ก็จัดการเช็คอุปกรณ์ต่างๆ ตอนนี้เครื่องยนต์สตาร์ทเสร็จแล้วนะฮะ สตาร์ทติดแล้ว ขบวน 532 นะฮะ อันนี้เป็นหัวรถจักรดีเซล 5101 เป็น CSR คันแรก <laughs> ของ การรถไฟนะฮะก็สภาพก็จะ ลอกๆนิดนึง เก่าๆนิดนึง เพราะว่าใช้งานตลอดนะ หัวรถจักรคันใหญ่ นะครับ เครื่องยนต์เป็นเครื่องแก๊สนะฮะ แคทเทิลพิล่านะฮะ โอเคนะครับ เครื่องยนต์พร้อม ที่จะ ขับเคลื่อนแล้วนะฮะ ขออนุญาตนะครับที่จะปฏิบัติงานต่อนะครับ สวัสดีครับ